คุณผู้ชมคะต้องฟังความทั้งสองฝ่ายจริงๆเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาแต่งงานกับฝ่ายชายมาไม่ถึงปีมีลูกด้วยกันคนหนึ่งปรากฏว่าฝ่ายชายไปมีผู้หญิงอื่น
ใช่ครับ อ่า เออ
แล้วเอาทองคำหนึ่งบาทที่เคยให้ไว้วันแต่งงานเนี่ยเอาสินสอดเนี่ยไปด้วย
ครับ เออ
เนี่ยฝ่ายหญิงบอกแบบนี้แต่ฝ่ายชายบอกว่าผมไม่ได้ไปมีใครอื่น
อืม
แล้วผมก็ไม่ได้ขโมยทองด้วย
ครับ
อ่ะค่อยๆไล่เรียงกันหน่อยละกันค่ะเริ่มที่ฝ่ายหญิงก่อนฝ่ายหญิงเนี่ยคือคุณวิรันพัฒน์หรือว่าคุณลูกน้ำอายุยี่สิบสี่ปีเป็นชาวพิมายที่นครราชสีมานะคะมาแจ้งความกับตำรวจสภ.พิมายเลยบอกคุณตำรวจเนี่ยฉันเนี่ยถูกสามีเนี่ยคือนายทศพลหรือว่ามยมเนี่ยนะเขาเป็นชาวบุรีรัมย์เป็นสามีฉันเองแต่งงานกันไม่ถึงปีเนี่ยเอาทองไปละทองหนึ่งบาทแล้วทองเนี้ยคุณตำรวจเป็นทองที่เขาให้เป็นสินสอดในวันแต่งงานเขาขโมยไปด้วย
ครับ
นี่ ลูกคุณลูกน้ำนะบอกบอกว่าตัวเธอกับคุณมะยมเนี่ยแต่งงานกันมาประมาณเกือบปีแล้วก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่งลูกชายอายุสามเดือนเท่านั้นเองอะค่ะก่อนจะแต่งงานกันนะนะก็คบกันมาตั้งสองปีหลังจากนั้นอะก็ตกลงปลงใจจะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วฝ่ายชายคือมะยมเนี่ยเอาเงิน ห้าหมื่น บาทเอาทองหนึ่งบาทมาเป็นสินสอดแต่ช่วงหลังๆเนี่ยฝ่ายชายเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ปันใจให้หญิงอื่นทีนี้ตัวคุณลูกน้ำเองก็ทนไม่ไหวก็เลยขอแยกทางแล้วฝ่ายผู้ชายเนี่ยเอาทองไปด้วยเอาฟังฝั่งคุณลูกน้ำก่อนละกันค่ะ
ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะเราคุยกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะเรามีปัญหากันเราตกลงว่าจะแยกทางกันแต่ว่าคือหนูอยากให้เขากลับมาทำให้มันถูกต้องคือเขาอ่ะเอาทองไปหนูก็อยากได้คืนเพราะว่ามันก็เป็นสินสอด ที่จะได้เอามาไว้เลี้ยงดูลูกอะค่ะจริงๆหนูไม่ได้เกลียดหรือว่าอะไรนะคะแค่เลิกลากันไปอะอยากให้มาคุยกันดีๆอยากเพราะว่าเขาบอกว่าขอคนละครึ่งแม่หนูก็ยินดีค่ะไม่มีปัญหาแต่นี่คนละครึ่งก็ไม่ได้ไม่ได้เลยแล้วก็ขาดการติดต่อหายเงียบไปเลยอะค่ะ
อืมอันนี้คุณลูกน้ำบอกแบบนี้นะคะแล้วก็เนี่ยเอาเอกสารเอาหลักฐานต่างๆให้กับนักข่าวของเราได้ดูด้วย
ครับ
ทีนี้เราไปเจอกับแม่ของคุณลูกน้ำก็คือคุณสำรวยอายุห้าสิบเก้าปีแม่เนี่ยบอกนะบอกอยากให้อดีตลูกเขยคือมยมเนี่ยมีจิตสำนึกหน่อยถึงจะไม่รักลูกฉันเนี่ยคิดถึงลูกตัวเองบ้าง
ครับ
ลูกเนี่ยยังเด็กอยู่เลยลูกชายสามเดือนเองอันนี้แม่ฝ่ายหญิงบอกแบบนี้
เออ ฟังความจากฝ่ายหญิงแล้วนะฮะไปฟังความจากฝ่ายชายกันบ้างนะฮะเรื่องมันจะเป็นคนละแบบเลยคุณ
ค่ะ คนละม้วนเลยค่ะคุณสืบสกุล
คนละม้วนเลยฮะหนังคนละม้วนเลยทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายมะยมนายมะยมเนี่ยก็ยอมนะให้สื่อเนี่ยสัมภาษณ์ให้ไทยรัฐทีวีได้สัมภาษณ์เขาก็เปิดใจถึงสาเหตุเขาบอกว่ามันมีภาพหนึ่งเป็นเหตุ
ค่ะ เออ
ภาพหนึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ใช่
นะครับคือภาพของนี่ฮะยายของแฟนเก่า ไม่ใช่ภาพนี้นะขอดูอีกภาพหนึ่งเป็นภาพยายของแฟนเก่าที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอ้าวไม่มีเหรอฮะภาพเป็นเหตุเนี่ยเสียดายจัง คุณยายของแฟนเก่าเนี่ยนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
แล้วแฟนเก่านะฮะ ก็ลงภาพนั้นใน Facebook
ค่ะ
ตัวของนายมยมเห็นภาพนั้นเท่านั้นแหละ
อืม
แค่ไปกดเหมือนไปส่งสติกเกอร์ให้
เป็นสติกเกอร์ห่วงใยอะค่ะคุณ
เป็นสติกเกอร์ความห่วงใยเท่านั้นเอง
เออ
ติ้งเข้าไปทีเดียว
ค่ะ
ติ้งเข้าไปทีเดียวทีเดียวนะเท่านั้นแหละครับเป็นเรื่องเพราะว่าเนี่ย
อืม
คุณลูกน้ำแฟนปัจจุบันมาเห็น
อืม
ก็เลยมาถามผม
ค่ะ
บอกว่าเฮ้ยเธอเธอเนี่ยไปมีคนอื่นใช่ไหมเธอคิดจะไปคบหาดูใจกับแฟนเก่าใช่ไหม
โอ้
ตัวนายมะยมบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดแค่ไปกดห่วงใยเท่านั้นเองเห็นญาติเขาไม่สบายไม่ได้จะกลับไปอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เออ ไม่ได้กลับไปคืนดีอะ
ไฟอะไรนะ
เออ
อะไรนะถ่านไฟเก่าไม่ได้จะกลับไปถ่านไฟเก่ากับแฟนเก่าเลยนะฮะเขาปฏิเสธบอกแบบนี้ส่วนสร้อยคอเนี่ยก็เป็นสร้อยคอที่หลังจากแต่งงานกับลูกน้ำแล้วก็ขออนุญาตลูกน้ำเนี่ยเอามาห้อยคอตั้งแต่หลังแต่งแล้ว
เออ ค่ะ อืม
ส่วนลูกน้ำก็มีแหวนไงแหวนนั้นผมก็ซื้อให้
ค่ะ
ถ้าลูกน้ำเนี่ยจะเอาสร้อยคอคืนผมก็ต้องเอาแหวนคืนสิมันจะได้แฟร์ๆกัน
ใช่
ฟังเสียงเขาหน่อยไหมฮะ
ทองเทิงอะไรเข้ามา
อ๋อทองอ่ะอยู่กับผมจริง
อืม
อ่าทองเพราะว่ามันไล่ผมหนีแต่ทองน่ะผม
อืม
ผมใส่มาแต่นานแล้วมันเป็นคนให้ผมเองถ้าจะไล่กันอย่างนั้นเนาะแหวนที่มันใส่อยู่กับแหวนผม
คือเราซื้อให้
เออผมมาซื้อให้ทำไมไม่ให้ผมคืนล่ะ
ทองทองเส้นนั้นนะเป็นเป็นสินสอดหรือว่าไงครับ
ใช่สินสอดครับสินสอด
แต่แต่เราก็ใส่ใส่ตลอด
ใช่ผมก็ใส่มาตั้งแต่แต่งงานกันเสร็จนั่นแหละ
โอ้ยเนี่ยค่ะ
เนี่ยฝ่ายนี้เขาก็บอกอีกแบบนึง
ใช่ค่ะ คือพยายามชี้แจงให้ฟัง แต่เอาจริงๆ คือตอนนั้นเนี่ย คุณลูกน้ำไม่หายโกรธหรอกนะ ตั้งแต่ไปกดห่วงห่วงใยยังบอกให้นายมยมเนี่ยรีบกลับมามาขนเสื้อผ้าไปให้หมดเลย
ครับ
ถ้าเกิดว่าไม่มาเอานะ เดี๋ยวจะเผาทิ้งให้หมดเลย
มะยมก็บอกว่าลูกน้ำเราไม่ได้คิดจะไปมีอะไรกับแฟนเก่าเลยเราเลิกกันไปแล้วนะฮะ
เออ ใช่ ใช่ค่ะ นี่ขนาดกลับมาที่บ้านแล้วมาคุยกันแล้วก็ตกลงกันไม่ได้เจรจากันไม่ได้ เอายังไงต่อล่ะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ยนักข่าวของเราไปหาคุณลูกน้ำอีกรอบนึงนะ เพราะว่าคุณลูกน้ำเองเนี่ยเขาก็ฟังสัมภาษณ์ใช่ไหมปรากฏว่าฝั่งนายมยมเนี่ยมาให้สัมภาษณ์ว่าแม่ของลูกน้ำเนี่ยทวงเงิน
ครับ ครับ
ทีนี้คุณลูกน้ำก็บอกว่าอ่ะขอชี้แจงหน่อยเถอะ เรื่องเงินที่ทวงถามเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นเงินที่มะยมอ่ะยืมไปตั้งแต่ตอนอยู่ด้วยกันกับคุณลูกน้ำทีนี้พอไม่อยู่ด้วยกันแล้ว แม่เขาก็อยากจะเอาเงินคืนมา เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเงินนี้มาเลี้ยงดูลูกของเขาต้องเอามาใช้จ่ายในครอบครัว รีบคืนเงินมาโดยเร็ว ตอนนี้นะเดือดร้อนมาก
ครับ
อ่ะอันนี้จริงๆมันก็เป็นเรื่องในครอบครัวเหมือนกันเนาะ
เออจริงๆอยากให้ทั้งสองคนนะคิดถึงตอนรักกันให้มากๆนะ
ค่อยๆเคลียร์ จริงค่ะ
คิดถึงลูกด้วยนะน่าจะเคลียร์กันได้นะ
ใช่ค่ะ
เออนะฮะ อยากให้มีคิวปิดจังไปยิงสอนให้เขารักกันเหมือนเดิม
เออ เป็นกามเทพแผงสอนลูกเนี่ยแหละค่ะเป็นคิวปิดที่ดีที่สุดอายุสามเดือนเองแล้วก็กำลังน่ารักเลยด้วย
ครับ ใช่ครับ